The Reporters in America วันนี้เราอยู่กันที่วัดไทย แอล เอ ในนครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งที่นี่เองก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ค่ะ เพราะว่าตั้งมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ที่ใน แอล เอ ดังนั้นที่นี่คือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในสหรัฐอเมริกานะคะ คนไทยมาอาศัยอยู่มากกว่า ห้าแสน คนนะคะ เฉพาะในส่วนของ เอ่อ แอล เอ ก็น่าจะมากกว่า หนึ่งแสน คนด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้น เอ่อ การที่คนไทยมาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะมาทำงานนะคะ หรือ เอ่อ มาเป็นการชั่วคราว แต่ก็มีจำนวนมากทีเดียวนะคะ ที่อยู่มามากกว่า สิบ ปี แล้วก็ได้กลายเป็น citizen หรือเป็นพลเมืองของสหรัฐ มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งค่ะ จึงมีการรณรงค์นะคะ ให้คนไทยได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยเฉพาะในการเลือกตั้งกลางเทอมหรือ Midterm Election ที่จะมามีถึง เอ่อ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ทาง เอ่อ องค์กรนะคะ ThaiCDC ก็ได้มีการรณรงค์ในโครงการ Get Out Vote นะคะ เพื่อให้คนไทยได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งจะมีทั้งเลือกตั้งสส เลือกตั้งสว รวมถึงอย่างที่ใน แอล เอ มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีด้วยนะคะ ก็เพื่อให้คนไทยได้เห็นความสำคัญนะคะ ว่าเราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง เพื่อที่จะ อ่า ให้นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าในระดับชาตินะคะ ได้มามีส่วนสำคัญในการ เอ่อ ผลักดันปัญหาต่างๆนะคะ เอ่อ ของชุมชนไทย ซึ่งจากการที่เราได้มาพูดคุยที่วัดไทยใน แอล เอ ซึ่งวันนี้นะคะก็มี อ่า ตลาดนะคะ ที่ขายอาหารไทย คนไทยก็มากันมากนะคะ นักท่องเที่ยวก็มากันมาก ก็ได้พูดคุยหลายคนเองก็ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ปัญหาที่คนไทยเองอยากจะให้อย่างเช่น อ่า นักการเมืองท้องถิ่นนะคะ อย่างนายกเทศมนตรีก็ช่วยมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ไปติดตามกันใน The Reporters in America ค่ะ
ในการเลือกตั้ง midterm ของสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ก็มีการตื่นตัวของคนไทยที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะคนที่เป็นพลเมืองมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว โดยทาง ThaiCDC ก็มีการมาจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งถือว่ามีความสำคัญ
ว่าวันที่ แปด นี้เราจะมีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสำหรับ midterm นะครับ นี่นะครับถ้าท่านเป็นพลเมืองสหรัฐอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมั่นใจว่าคุณอยู่ที่ในแคลิฟอร์เนียนะครับ ขอเรียนเชิญไปเลือกตั้งนะครับ วันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับสำหรับ สถานที่หรือเรียกว่า vote center เนี่ยเราสามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ เราจะมีทั้งหมด สี่ร้อย จุดในทั่ว แอล เอ นี้นะครับ และในเรื่องของภาษาเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าหนึ่งใน สิบสาม ภาษาที่เขาบริการเนี่ยจะมีทั้งภาษาไทย รวมไปถึงล่ามภาษาไทยช่วยด้วย ขอให้โชคดีนะครับ
อืมค่ะ คนไทยที่มาขายอาหารก็มีหลากหลายนะคะ บางคนอยู่มากว่า ห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเหรอ
โอ้โห นี่น่าจะเป็นยุคแบบแรกๆเลยไหมคะ
ป้าอายุอ่อนเหรอหน้าตา
ใช่ครับ
ใช่หน้าตาอ่อนค่ะ
อ่อนเหรอ
นั่นก็น่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาหลายครั้งแล้วแน่นอน
ครอบครัวแต่ตัวเองไม่เคย
อ้าว
ครอบครัวครอบครัวทั้งหมดลูกลูกลูกสามีอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
แต่เราเป็นคนไม่ได้เป็นลง
อ่าแต่ครั้งนี้พี่
พอพอพอทราบไหมว่าครั้งนี้มันสำคัญยังไงบ้าง
ก็พอทราบ
เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าพรรคใดจะมีสิทธิ์ที่สามารถควบคุม วุฒิสภาสหรัฐ ซึ่งจะมีผลกับเราเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ เป็นพลเมืองที่เดินทางมาจากเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกลูกลูกหลานเราเนี่ย ถ้าเราใช้สิทธิ์ของเราใช้เสียงของเรา
เดี๋ยวพี่จะไปลง
อ่า
ถ้าคุณต้องการใช้ ล่ามในการช่วยแปลภาษาไทยทางด้าน Vote Center เขามีบริการด้านนั้นด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีทั้งหมด สี่ร้อย จุด ซึ่งจะเป็นอะไรที่บริการและหาได้ง่าย
ได้
ขอให้คุณโชคดีในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ซาร่าเคยไปใช้สิทธิ์ยังคะ
เคยไปใช้สิทธิ์ทุกปีค่ะ
เลือกอะไรบ้างคะประธานาธิบดีถูกไหม
ก็ค่ะ เพราะว่าลูกสาวบางครั้งลูกสาว guideline มาให้เลือกอะไร ครอบครัว
แสดงว่าเป็นครอบครัวที่แบบว่าสนใจเรื่องของการใช้สิทธิ์เราเราคิดว่าเราเป็นคนไทยแต่เรามาเป็น citizen ที่นี่แล้ว เราให้ความสำคัญการเลือกตั้งเพราะอะไรบ้างคะ
เพราะว่าเราเป็นพลเมืองที่นี่นะเราก็อยากจะให้ ประเทศเขาเจริญแล้วเราก็อยากจะได้ แบบคนผู้นำที่ดีอะเนาะเพราะว่าเขาก็ดูแลพวกเราด้วยใช่ค่ะช่วงโควิดนี้จะดีมากเขาช่วยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
อืมดังนั้นคือจริงๆการเลือกตั้งรัฐบาลก็จะมีความสำคัญถ้าเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมันก็จะได้ ได้ได้ได้พรรคหรือรัฐบาลที่มันสามารถตอบสนองไอ้แค่ปัญหาของเราได้
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้ เรื่องไหนสำคัญที่สุดสำหรับ
ตอนนี้เรื่องเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้เรื่อง อาชีพนะคะคนจะตกงานเยอะแล้วก็ ทุกคนก็ก็ขวนขวายที่จะมีอาชีพชีพแล้วก็พอดีทางรัฐบาลที่นี่ก็ดูแลดีคนไหนไม่มีอาชีพเขาก็ช่วยเหลือช่วยเหลือทั้งการเงินทั้งอาหาร
คนไทยที่เป็นพลเมืองและมีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นก็มีหลากหลายนะคะแต่ว่าบางคนก็เข้าใจว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีความสำคัญและเคยไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่บางคนเองก็ยังยอมรับว่าอาจจะไม่ได้เคยไปใช้สิทธิ์แต่การเลือกตั้งในครั้งนี้ถือว่าคนไทยนั้นให้ความสนใจมากขึ้นค่ะจากการไปรณรงค์ของอาสาสมัครThaiCDC ก็พบว่าประชาชนมีการสอบถามข้อมูลที่จะไปใช้สิทธิ์และสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ไม่ว่าจะทางไปรษณีย์หรือที่หน่วยเลือกตั้งเนื่องจากว่ามีภาษาไทยให้ด้วย ไปใช้สิทธิ์มาแล้ว
ต้องการเรียกร้องขอให้ช่วยเรื่อง homeless คือไม่ได้ช่วยช่วย homeless ในที่ว่าให้เขา ให้เขามีอาหารหรืออะไรไม่ใช่นะหมายถึงว่าขอให้เขาอย่ามาเกะกะบนพื้นที่ทางเท้า
ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะความปลอดภัยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เพราะว่า ปลอดภัยใช่อ่าฮะใช่ เพราะว่าบางทีตอนเนี้ย พวกเราคนเอเชียพอเราเดินไปแล้ว เหมือนเราต้องระวังตัว
ใช่ครับ
กับการที่เราจะโดนถูกทำร้าย
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า homeless มาทำร้ายร่างกายเราเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ผิด เพราะเขามีในเรื่องของ mental problem
อือฮึ ของ อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลแล้วก็กฎหมายเนี่ยเขาคุ้มครองเขา
รัฐบาล take care เขาอยู่
อื
ใช่ครับ
อ่าฮะใช่ค่ะ
มก็ให้มีนโยบายและแก้ปัญหาเรื่อง homeless
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจจะต้องหาที่พักหรืออะไร
อือฮึค่ะ ใช่อ่าฮะ
แล้วของพี่เลือกของของอ่า mayor หรือว่าเลือกสสสว
พี่เลือก mayor และสองอย่างอะค่ะ ทั้ง mayor
สสสวด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะอือฮึ
อ่ามองยังไงคะการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็คือมองมองมุมตรงที่ว่าก็คือถ้าเข้าไปแล้วก็อยากให้แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ได้ได้ได้พูดคุยไว้ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องอ่าการธุรกิจ แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องของ homeless แล้วก็ที่อยู่อาศัยอ่าฮะตรงนี้สำคัญมาก คนไทยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์ เพื่อที่จะได้คนดีเข้ามาอยู่ในสภาอ่าฮะค่ะ
ค่ะเสียงของคนไทยเรานี่น่าจะมีคาดหวังว่ามันจะมีบทบาทอะไรไหมคะมีความสำคัญไหมคะ
ก็ตอนนี้ถือว่าเอ่อองค์กรของ ThaiCDC เนี่ยที่เข้ามาเผยเอ่อมาช่วยเหลือชุมชนตรงนี้เพื่อกระจายข่าว และก็สื่อสารให้กับคนเราคนที่อยู่ในชุมชนของชุมชนไทยเราเนี่ยได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ใช้สิทธิ์แล้วด้วยนะ
อาจริงเหรอจริงเปล่าอายุสิบ
อ่า
ค่ะ
แปดแล้วเหรอ
เกินเกิน
อ่ายี่สิบสามแล้วฮะ
อ๋อยี่สิบสามแล้ว
เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้สิทธิ์ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างคะแล้วพี่ขอคุยด้วยได้ได้เลือกตั้งครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
อ่าครั้งแรกเมื่อตอนอายุสิบแปดครับตอนนั้นเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีรุ่นต่อไปฮะ
อ่าตอนนั้นสมัยนั้นอ่าโจไบเดนใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ได้มา ครึ่งนะใช่ฮะ
อาค่ะตื่น
แล้วก็เพิ่งมารอบที่สองนี้เป็น midterm ก็ได้รอบที่อายุยี่สิบสามพอดีฮะ
ค่ะโอ้โฮเป็นไงบ้างคะการได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกา
รู้สึกดีอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่คือง่ายต่อการที่เลือกตั้งเพราะว่าเราสามารถโหวตทาง by mail หรือว่าโหวตจากที่บ้านได้ฮะแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์กลับไป
ทาง by mail
อืม
โดยถ้าเกิดบางคนไม่สะดวกในการไปใช้สิทธิ์ที่ตามสถานที่ต่างๆก็สามารถขอสิทธิ์ในการใช้โหวตที่บ้านได้
อืมค่ะแล้วอ่าอ่ามองว่าเสียงของเรามันจะมีผลอะไรบ้างไหมคะ
มีนะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆหน่วยงานทุกๆสถานที่เขาต้องการ feedback จากพวกเราทุกคนหนึ่งในโหวตของเราคือหนึ่งเสียงที่จะช่วยในการพัฒนาสิ่งอื่นๆต่อไปได้บางทีอาจจะมีมาตราบางอันที่มีผลกระทบต่อหลายๆคนแต่ถ้าเกิดเราโหวตเราไม่สนใจหรือเราไม่ชอบเราสามารถโหวต
ช่วยเหลือ
no หรือ yes ได้ค่ะ
อืมเขามีการในในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งมันมีเรื่องของประชามติด้วยใช่ไหมคะที่
นี่ ใช่ค่ะ
ที่ให้โหวตในเรื่องอ่าสำคัญๆ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีการเลือกผู้พิพากษาด้วยใช่ไหมคะเลือกอัยการ
ใช่เลือกอัยการเลือกอ่ะ
เราได้เลือกไหมคะ
mayor
ได้เลือกเลือกหมดเลยค่ะแล้วก็มีเลือกอ่าผู้แทน
อ้อ
หน่วยงานทางการศึกษาผู้แทนของฝ่ายอัยการตุลาการทุกอย่างอะไรเงี้ยเลยค่ะ
อาใช่พี่ก็เห็นมีตั้งสามสิบกว่าอย่างหนูเลือกหมดเลยเหรอคะ
ใช่ เรื่องว่า
โอ้ค่ะ
อ๋อเขาให้มาเป็นแฟ้มอันใหญ่ๆเป็นเป็น booklet อย่างเงี้ยประมาณสามเพจ
อาซึ่งถ้าเราส่งทางเมลเราก็มีเวลาในการเลือก
ใช่เลยค่ะสามารถนั่งคิดดูว่าคนนี้เป็นยังไงสามารถเปิดดูประวัติใน
ค่ะ
Google ได้ว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะสามารถไตร่ตรองได้ดีกว่าแบบไปโหวตในสถานที่จริงโดยซ้ำ
อา ค่ะ นี่น่าจะเป็นความแตกต่างในในประเทศไทยเนาะเพราะว่าไทยเราไม่มีสิทธิ์ในการเลือกผู้พิพากษาอัยการหรือแม้กระทั่งผู้บริหาร
ใช่ถูกต้อง
ใช
โรงเรียน่
ค่ะ ควรเอาเอาข้อกฎหมายตรงนี้กลับไปเรียนรู้ที่เมืองไทย
อา
เพื่อจะได้คนดีเข้ามาอยู่ในสภา
อืม
ได้ช่วยเหลือ
อืมเนาะ
แต่ที่นี่โชคดีอยู่ก็คือมันมีแค่สองพรรค
อา
อ่ามันก็เลยง่ายต่อการที่ว่าเราจะมาวิเคราะห์ว่า
อา ค่ะ
อันไหนอะไรยังไง
อืมแบบว่ามี
สิ่งสิ่งที่เราพูดได้ตอนนี้นะหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยแปลเป็นภาษาไทยด้วย เพราะว่าการคุณการการที่คุณได้เข้าถึงภาษาอย่างถ่องแท้และความเข้าใจเนี่ยไม่เขาหรือผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากเป็นส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ใช่ เข้าใจง่าย
เอ่อพี่ธนาคารนี้เป็นเหมือนเอกสารที่ทางอ่า ThaiCDC ค่ะรณรงค์
อ่าเป็นการเลือกตั้ง midterm นะครับของสภาเทศบาลเมืองของลอสแอนเจลิส
อืม
ซึ่งทางศูนย์ไทยซีซีเนี่ยนำมาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อให้ชุมชนไทยของเราเนี่ยได้มีความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งและง่ายขึ้นนะครับ
อืม อืมก็คืออ๋อที่ทางเอ่อสภาเทศบาลของ แอล เอ เขาก็เป็นเป็นอันที่ไปรณรงค์ให้ออกมาเลือกตั้งใช่ไหมคะ Get Out Vote ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับผม
ค่ะและอันนี้จะสาระสำคัญของไอ้นี่ค่ะมีอะไรบ้างคะ
คือสาระสำคัญอันดับแรกนะครับ คือเราจะต้องออกมาใช้สิทธิ์โดยมีอย่างสองวิธี อันดับแรกคือคุณสามารถโหวตได้ทางเมล ซึ่งตรงนี้ได้ผ่านเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือถ้าคุณไม่มีเวลาเนี่ย คุณออกมาใช้สิทธิ์ใน Vote Center ได้จนถึงวันที่ แปด November นี้ครับ
อืม ค่ะในนี้นะคะก็ลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบว่าไปเอกสารชวนไปเลือกตั้งแล้วก็เอ่อพูดถึงเรื่องของ อ่า อันนี้แนะนำเรื่องของการลงคะแนนวิธีลงคะแนน
ใช่ครับ ซึ่งจะมีจุดที่เขาหย่อนบัตรนะครับประมาณ สี่ร้อย จุดทั่ว แอล เอ นครเทศบาลนี้ครับ
อืมส่วนอันเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของอะไรเป็น เกี่ยวกับนโยบายหรืออะไรคะ
จริง จริงๆอะนะผมอยากจะขอขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะครับว่าในชุมชนไทยเราเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ อืม
ในชุมชนไทยเราเลยอยากจะให้ทุกคนได้ได้เห็นถึงข้อ แอล เอช นี่ก็คือในเรื่องของการสร้างบ้านสำหรับผู้ที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นพวกของ senior และเป็นพวก low income ซึ่งตรงนี้เราเล็งเห็นว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชุมชนไทย เพราะว่าหลังจากที่เราได้ทำ outreach เนี่ยเราได้เห็นคนไทยที่เป็น Senior แล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ เราเลยอยากให้ให้มองในเรื่องนี้ให้ให้เป็นให้มองเห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม ค่ะ
ต่อต่อในสภาพสังคมของเราปัจจุบัน
ค่ะ ซึ่งอันนี้คือว่าเป็นเป็นถ้าเขาไปใช้สิทธิ์ก็อาจจะได้เอ่อมีโอกาสที่จะผลักดันเรื่องของเอ่อได้รับประโยชน์แล้วกันนะคะ จากนโยบายนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นหนึ่งในส่วนของเขตเทศบาลเมืองนครลอสแอนเจลิสเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ว่านโยบายต่างๆ ที่ทางเทศบาลเมืองเขาให้มาหรือว่ามีเงินสนับสนุนมาเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเงินนี้ ซึ่งมันไม่พอ เราเลยอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ในการของบประมาณตรงนี้ให้มากขึ้นครับผม
ThaiCDC หน่อยค่ะว่าเป็นองค์กร
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนะครับ พยายามจะนำโปรแกรมต่างๆ หรือนโยบายต่างๆ จากทางรัฐบาลออกมาสู่ชุมชนไทยให้มากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นอยู่ของไทย เช่น Medicare หรือแม้กระทั่ง affordable senior housing สำหรับคนที่มี low income รวมไปถึงในเรื่องของการ get benefit ต่างๆ หรือที่เราเรียกว่า food stamp สำหรับคนที่มีรายได้ low income ครับผม
เราทำก่อตั้งมานานยังคะ
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนี้เริ่มก่อตั้งโดยคุณแชนซี่นะครับ ผู้อำนวยการเราประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปีแล้วครับผม
ค่ะก็คือว่ามาช่วย
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้โครงการที่ทำก็คือเรื่องของการออกมาใช้สิทธิ์
ใช่ครับ
นี่คือการตื่นตัวของคนไทยในการเลือกตั้งกลางเทอมที่จะถึงนี้ค่ะ แต่ว่าที่วัดไทยใน แอล เอ ตอนนี้ที่คึกคักมากก็คงจะเป็นตลาดอาหารไทยซึ่งกำลังเป็นที่นิยมค่ะ
เราอยู่กันที่ตลาดวัดไทยในแอล
ใช่แล้วตลาดอาหารวัดไทยเพื่อชุมชน
เอ ค่ะ
ครับ
ซึ่งตลาดนี้นะคะตั้งอยู่ในนครลอสแอนเจลิส แต่ว่าเรามาในที่นี่เราให้อารมณ์เหมือนเรามาแค่ว่าตลาดน้ำหรือตลาด
ตลาดนัด
ตลาดนัด
ใช่
บ้านเรานี่เอง
ใช่เลย
นะคะ แล้วเราก็อยู่กับคุณอาร์ตนะคะซึ่งเป็นนักข่าว
ครับ
วี โอ เอ ที่ประจำที่ แอล เอ แล้วก็
ใช่แล้ว
อีกบทบาทหนึ่งคุณอาร์ตทำเพจที่ชื่อว่าร้านเด็ดอเมริกา แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นเพจที่หลายคนเข้ามาดูเรื่องของอาหาร
ใช่แล้ว ใช่มีอาหารมีอาชีพเรื่องราวคนไทยในในอเมริกาเรื่องราวแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะนำเสนอพวกตลาดอาหารก็อย่างนี้ด้วยช่วงโควิดนี่เยอะเลยเพราะว่าขุดตลาดอาหารเพียบเลยครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าช่องทางที่ทำเพจเรื่องอาหารในอเมริกา จริงๆเมืองไทยนี่ก็มีคนทำกันเยอะ แล้วก็
ใช่ใช่
มันก็จะช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักแล้วก็ขายดีขึ้น
จริงครับ ก็ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียตอนนี้มีผลมาก
อืม
แล้วก็ โจทย์ใหญ่ก็คือเราจะทำยังไงให้คนแบบเขา มาดูคลิปปุ๊บแล้วอยากมากินอ่ะ แล้วก็เข้าถึงคนให้มากที่สุด
อืม
ก็จะใช้วิธีที่แบบว่าเราแบบเขาเรียกอะไรศึกษาว่าแบบนี้คนชอบแบบนี้คนไม่ชอบ
อืมค่ะ
ครับ
อย่างที่อ่าตลาดอาหารวัดไทยเพื่อชุมชนในตอนนี้เรียกว่าอ่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมาก
ใช่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นคนไทยก่อนเพราะว่าคนไทยเขารู้อยู่แล้วว่าตลาดเนี่ยมีเพราะว่า มันมีมาตั้งนานแล้วครับประมาณเกือบยี่สิบปียี่สิบปีได้แหละแล้วก็มันหยุดไปช่วงโควิด พอหายไปปุ๊บคราวนี้ traffic ก็เหมือนหายไปเลยครับ
อืม
เราก็เหมือนกับทำโปรโมทไม่ว่าจะเป็นทางเพจร้านเด็ดอเมริกาทางข่าวช่องอื่นๆที่เขามาทำด้วยแล้วก็ช่อง วี โอ เอ ไทยก็เคยทำไปครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ทำให้คนกลับมาแล้วก็มีปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าเป็นแหล่งรวมอ่าอาหารไทยนะคะที่เอ่ออ่าใน
ใช่
แอล เอ ใครอยากกินอ่าเรียกว่าลูกชิ้น ลูกชิ้นอะไรนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นระเบิด
ลูกชิ้นระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ
ลูกชิ้นปลาระเบิด อ่า
กินหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง กินโจ๊ก กินปลาต้องโกกิน
ใช่
โอ้อาหารที่มันหายากแม้กระทั่งไข่เต่านะคะอ่ากล้วยทอดไข่เต่าที่นี่ก็มีขาย มีขนมหวาน
ข้าวเม่า ข้าวเม่าทอด
นะคะ ข้าวเม่าทอดมีทุกๆอย่างที่ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะรวมอยู่ที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะจะรบกวนคุณอาร์ตพาเที่ยวตลาดอาหารไทยที่วัดไทยใน แอล เอ กันค่ะ
ตลาดอาหารวัดไทยใน แอล เอ นั้นน่าจะเป็นตัวอย่างของซอฟต์พาวเวอร์ที่ชัดเจนที่สุดนะคะ เพราะว่า มีการยกเมนูอาหารไทยที่เรียกว่าหาได้หลากหลายตามตลาดในประเทศไทยนะคะ มาขายกันในกลางนครลอสแองเจลิส และกลายเป็นตลาดที่คนอเมริกันหรือคนทุกเชื้อชาติก็สนใจที่จะมาทานอาหารในทุกเสาร์อาทิตย์เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย อย่างเมนูอาหารจานเดียวก็ตกอยู่ แปด เหรียญนะคะ ก็ถือว่าถูกกว่าร้านอาหารไทยทั่วไป แล้วก็มีทุกอย่างนะอย่างที่เราเห็นทั้งข้าวมันไก่ ไก่ต้ม ไก่ทอด แล้วก็นี่มีแม้กระทั่งไข่เต่านะคะ ซึ่งก็ทำกันสดๆนะคะ ก็ทอดกันหลายกระทะเลยค่ะ รวมถึงขนมกล้วยทอดขนมครกนะคะ มีขนมหลากหลาย เรียกได้ว่าหาทานง่ายใน แอล เอ เลยนะคะ นี่ค่ะ มีแม้กระทั่งขนมโตเกียวนะคะ ที่ขายอยู่ตามท้องถนนในบ้านเรานะคะ มาขายที่นี่ก็กลายเป็นอาหารที่ คนอเมริกันนะคะ แล้วก็คนต่างชาตินั้นก็ชื่นชอบอย่างมากทีเดียวนะคะ
เราเลือกไม่ถูกเลย
อันนี้ก็เป็นพวกกุ้งแพ
อืม
กุ้งแพทอดไก่ทอด
โอ้ นี่ขนมจีนน้ำยาปูด้วยค่ะ
มีน้ำยาปูด้วยนะครับ ตู้ของร้านพี่แอมได้ปะ
โอ้โห เนี่ยนะกำลังคิดอยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะกำลังดังเหรอ
ร้านนี้ขนมจีนกำลังดังตอนนี้กำลังดัง กำลังดัง
อ๋อ ขนมจีนกำลังดัง น้ำยาปูก็มี
ใช่ครับ
บ้านพี่แรมเอามาขายได้ไหม
<laughs>
นี่ผักน่ากิน น่ากินอ่ะอ่าฮะ
โจ๊กครับเป็นโจ๊กหมูเด้ง
อ่า นี่เราจะกินอะไรดีปลาหมึก
มีหมูสามชั้นทอด ทอดมันกุ้งเกี๊ยวทอด
ลูกชิ้นน่ะลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาระเบิดเหรอ
อืมไม่หรอกลูกชิ้นเนื้อก็น่ากิน
ใช่ ชีสเค้ก อ่านะ
เค้กอ๋อ แหนม
มันมีปลาดุกครับปลาดุก catfish
อ่าปลาดุกปลาหมึก มีไข่ปลาหมึกโอ้ยมีทุกอย่างเลยอ่ะเลิศมากร้านนี้ ค่ะ เท่าไหร่คะ
ไม้ละเหรียญ
ไม้ละหนึ่งเหรียญสามสิบบาท
ที่ที่เมืองไทยเท่าไหร่
ก็ไม้ละสิบเหมือนกันห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ก็แพงเหมือนกัน
แต่ของเขาเป็นสูตรหมูนุ่ม
อ๋อเหรอ โอ้โหน่ากินมาก อันนี้เรากำลังกินหมูปิ้ง แอลเอ
เขาเรียกเขาเรียกว่าหมูนุ่มชุ่มปาก
อ๋อเหรอโอเค นี่นะคะหมูนุ่มชุ่มปากนะคะหมูปิ้งไทยใน แอล เอ ไม้นี่สามสิบห้าบาทค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยเลิศมากนะคะสำหรับร้านนี้ร้านของ
พี่เก๋หมูนุ่มชุ่มปากเลยแหละ
พี่เก๋หมูนุ่มชุ่มปากที่วัดไทยใน แอล เอ นะคะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมั้ง
เฮ้ย
จริงป่ะ
นุ่มจริง
<laughs>
อืม
นี่เขามีบริการส่งต่างรัฐด้วยนะครับ มีบริการส่งต่างรัฐด้วย
หลอมการส่งเลย
นุ่มไหม
นุ่มมากจริง
นุ่มกว่าที่ไทยไหม
ใช่แล้วก็เนื้อเขาก็แน่นนะ
ใช่ใช่
ก็สามสิบห้าบาทก็คุ้มนะ
ครับ
ดูกินที่นี่เฮ้ยอร่อยจริง อืม เป็นคนกินอะไรที่แบบว่า อร่อยค่ะโอ้โห แม่ค้าหน้าตาจิ้มลิ้มเลยขายขนมหวานโอ้โหขนมไทยทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
โอ้ น่ากินอ่ะ
มี
หม้อแกงจากเพชรบุรีหรือเปล่าคะ <laughs> ขนมหวานนี่จากเมืองเพชรหรือเปล่าคะ บ้านอะไรนะคะ ขนมหวานโอ้โห ขายดีไหมคะ
วันนี้หากันอยู่
อ่า โอ้โหน่ากินทุกอย่างเลย
วันนี้ผมฝากให้หน่อยนะครับ ให้คุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้านะครับ
ขอบมากนะคะ
ครับ
ของลงเรือมาไม่มา
อ๋อเหรอ มีทุกอย่างนี้มาจากเมืองไทยเหมือนกันคะ
คุณแม่กำลังตำส้มตำ ใช่
โอ้โห
ดูหมูสิครับคุณยางดูหมู
หมูปิ้งหมูย่าง
โอ้ my
หิวว่าอยากกินเลยอ่ะ
god
คุณแม่ตำโชว์เลยครับ
เรียกว่าอยู่ใน แอล เอ ตอนนี้ไม่มีทางที่จะ คิดถึงอาหารไทยได้เพราะว่ามีให้ทานอย่างแพร่หลายนะคะ ไม่รวมถึงร้านอาหารไทยที่มีมากมายอยู่ใน แอล เอ ด้วยนะคะ บรรยากาศที่วัดไทย แอล เอ ก็จะเห็นนะคะว่าคนมานั่งทานอาหารไทยกันที่นี่ด้วยบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เหมือนมางานวัดกันเลยทีเดียวค่ะ
นี้แบบว่า specially มากเลยเพราะว่ากำลัง
อ๋อ ครับ
ถ่าย อ่าเอ๊ะนุ่นคุ้นนะคะคนนี้
อ๋อ คนนี้คนดังต้องวาดเก็บไว้ก็ไอ้ที่เล็กหน่อย
โอ้โห
ศิลปิน แอล เอ วาดให้
โอ้โห นะคะ นี่พี่สุรเชษฐ์จริงจิตนะคะศิลปินไทยใน
ครับ
แอล เอนะคะ
ครับ
นี่นะคะกำลังวาดรูปนะคะ ผู้หญิงคนนี้
คุณคุณหน้าเนาะ
หน้าคุ้นๆนะคะ
ครับตอนนี้
เดี๋ยวออกมายังไงเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
เอ่อรอติดตามครับตอนนี้ sample ก่อน
ค่ะ
สิบเจ็ดปีนะไม่กลับ
โอ้
อ๋อสิบปีอันนี้
สิบเจ็ดปี
อ๋อ
เจ็ดปีไม่ได้กลับ
เออ
ไม่ได้กลับ
โอ้นี่ภาพวาดนี้คุ้นๆเลยนะคะพี่ออส
ครับคุณคุณครับได้วาดหัวจริงเสียงจริงน้อง
ค่ะ
น้องแยมครับ
ค่ะ
ดีใจมากได้เจอน้องครับวันนี้วาดสดครับได้เป็นฝีมือของศิลปิน แอล เอ อาจารย์นอสสุรเชษฐ์จริงจิตครับวาดรูปแกะน้ำแข็งครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่นที่สองที่ไปแกะซัปโปโรครับที่ได้เหรียญยอดเยี่ยมครับแกะพญาครุฑ
ค่ะ
ปี สองห้าสี่หนึ่งครับประมาณครั้งที่สามสี่สิบเก้าครับครับถือว่าเป็นรุ่น ที่ทำชื่อเสียงที่ได้รางวัลนะครับ
ค่ะ
การที่คนไทยมีอยู่มากใน แอล เอ กว่าแสนคนนะคะ ทำให้วัดนั้นกลายเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจทั้งในแง่ของการมาทำพิธีกรรมทางศาสนาการมาทำบุญเข้าวัดเพื่อกล่อมเกลาจิตใจตามหลักพุทธพุทธศาสนานะคะ ทางวัดไทยใน แอล เอ ก็ยังกลายเป็นโรงเรียนในการสอนภาษาไทย สอนดนตรีสอนนาฏศิลป์ให้กับเด็กไทยที่เกิดในอเมริกานะคะ จากพ่อแม่ที่อยู่ที่นี่ก็จะพาเด็กนักเรียนเด็กๆนะคะ มาเรียนหนังสือที่นี่ในทุกเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของ คนไทยที่มาทำบุญไหว้พระถวายสังฆทานที่วัดไทยใน แอล เอ ค่ะ
พี่แซมคะที่วัดไทยใน แอล เอ เนี่ยค่ะ เราก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ ก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีไปเมื่อเดือนเดือนจูนเนี่ยครับ ห้าสิบ ปีครับอ่าฮะส่วนใหญ่
ชาวพุทธที่ประเทศอื่นก็มา
มาครับ ส่วนใหญ่มา โดยเฉพาะตลาดของเราตอนนี้คนต่างชาติจะมาเยอะมาก
อืม
ทั้งคน Spanish พวกเม็กซิกัน พวกอเมริกัน ต่างชาติมาเยอะมากๆของเรา
เห็นว่าริเริ่มมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเหมือนกันใช่ไหมตลาด
ตลาดนี่มากกว่า ยี่สิบฮะก็เพิ่งมาเมื่อสอง สองปีที่แล้วนะฮะ เริ่ม เราเปิดมานานฮะ แต่ไม่ไม่บูมขนาดนี้ ไม่บูมขนาดนี้ ตอนนี้เราก็ผมก็พยายามช่วยกันทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่ว่า คนเข้ามาก็เน้นกันอยู่เสมอบอกป๊อปเราทำนี่ต้องให้ตรงปกนะ คนมาจะต้องเห็นว่า ตามที่เราโฆษณาฮะก็คนก็มากันเยอะฮะ มันก็เป็นการช่วยเหลือ คือช่วยเหลือสองด้าน คือวัดเราก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะคนที่มาขายก็จะ donation ส่วนหนึ่งให้วัด แล้วก็ คนไทยส่วนหนึ่งก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ทำมาหากินตามนโยบายหลวงเตี่ยท่านบอกว่าให้ให้คนเขามีที่ทำมาหากิน เพราะคนมาจากต่างถิ่นต่างเมือง ใช่ไหมแล้วคนที่นี่ก็ happy ที่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งเจอกันพบกันแล้วก็มาทานอาหารได้ ก็ช่วยสังคมตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง
นี่ก็เป็นการสะท้อนถึงความเข้มแข็งของชุมชนไทยใน แอล เอ ค่ะ และเราจะพาไปดูโรงเรียนพุทธศาสนาของวัดไทยใน แอล เอ กันนะคะ
ดูอะไรคะ
วันนี้เราจะพาไปดู กิจกรรมหนึ่งนะครับของพวกเด็กๆไทยอเมริกันที่เขามาเรียนหนังสือนะครับ เป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามกันขึ้นไปเลย นี่เป็นศาลาพระธรรมราชานุวัตรนะครับ หลวงเตี่ยก็คือเจ้าอาวาสรูปที่สามนะครับ ที่สร้าง ตัวตึกนี้เดี๋ยวเราตามกันไปเลยครับว่าเขามีการเรียนการสอนอะไรบ้าง
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะลุงแซมมาด้วย
ครับผม
ปกติแล้ว เด็กๆไทยในอเมริกาก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยใช่ไหมครับเวลาอยู่บ้านอย่างเงี้ยบางทีบางบ้านเขาอาจจะไม่ได้พูดภาษาไทย
อืม
แล้วก็ ไปโรงเรียนก็แทบจะไม่ได้พูดไทยเลยพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆ
อืม
ทางวัดเนี่ยก็เลยมีนโยบายว่าทางหลวงเตี่ยก็มีนโยบายว่าอยากให้เด็กอะ
อืม
ซึมซับภาษาไทยนะครับ อย่างน้อย ได้ฝึกออกเสียงได้คุยเป็นภาษาไทยเวลาไป ตามแบบ งานต่างๆ เวลาไปเจอเพื่อนพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ย
อืม
อย่างน้อยก็สวัสดีได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
In the morning.
เอาไปครับ
Yeah, just come. อ่าฮะ
ที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็น
คุณครูเหรอคะ
คุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแยมฐปณีย์ค่ะนักข่าว
แนะนำตัวเลยครับ
อ๋อ
นี่คุณครูที่นี่ใช่ไหมคะ
ครูท้องถิ่นค่ะคุณแพมค่ะ
ครูแพม
ค่ะ ก็มาอยู่นี่ตั้งตั้งเท่าไหร่นะสิบห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
อืม
สิบห้าสิบหกปีแล้วก็มาเจอก็ช่วยช่วยครูเขาอะเนาะ
นักเรียนกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อมีปสามเหรอคะมีชั้นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
มีทุกชั้นอะแต่ตอนนี้เรารวมกันอยู่เพราะว่าเด็กยังน้อย
มีมี ใช้รวมกันค่ะเข้ามาตรงนี้ได้ไหมคะ
ปกติจะ
ตอนนี้เราแบ่งเหมือนระดับความความสามารถใช่ไหมครับ
ใช่คือตามอายุด้วยครับตาม
ไม่ได้แบ่งเป็นชั้น
ค่ะ
อายุแล้วก็ตามความสามารถ
สอนนาฏศิลป์นะคะนี่ห้องนาฏศิลป์ค่ะ
ครับ จะมาครูมานักข่าวเขาจะมาหาเรา
ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นชั้นอนุบาล
อ๋อ อนุบาลอ่า
อ่าชั้นอนุบาล
นี่เป็นครูอาสาครับสองคนนี้
ค่ะ
ค่ะครูอาสาค่ะ
อ่า ครูอาสาทั้งหมดเลยทั้ง ทั้งสามคนนะฮะ
อ๋อกำลังสอนภาษาไทยเหรอคะ
เออสองคนอยู่ชั้น
เอาเลยเอาเลยค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
อ่า แล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยระบายสีนะคะ
สวัสดีค่ะไหนไหนสิ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
ยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่าไหนไหนนะสวัสดีครับสิคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ออกเสียงได้ลูก สวัสดีครับ
อ่าผู้ใหญ่มาเราต้องทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเก่งมาก
อันนี้ก็เป็นลูกหลานคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็สอนอะไรบ้างนะ
ไม่มีสี่
อ่านี่ก็เป็นโรงเรียนของทางวัด
ขอไข่คอควายควาย
ของทางวัดโดยตรง
อืมทำมากี่ปีแล้วคะท่านเจ้าคุณคะ
ตั้งมาตั้งแต่ถ้าเป็นพศไทยก็ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ก่อนหนูเกิดอีก
อ่าฮะสองห้าหนึ่
อือหือสี่สิบกว่าปี
สี่สี่สิบแปดปีแล้ว
สี่สิบแปดปีแล้วโอ้โห
อ่า ก็หยุดไปเมื่อตอนโควิดระบาด สองปี
อ่าฮะ
ปีห้าสอง เรามาเปิดห้าห้าหกห้าเนี่ย ปีหกสอง
แต่ว่าโรงเรียนนี้นี่มีศิษย์เยอะแยะเลยลูกศิษย์เยอะ
ก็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 เยอะอยู่อ่ะถ้าเทียบกับที่อื่นๆกับที่ที่ แอล เอ นี่เยอะที่สุด
อืม
อ่า
แล้วก็
ก็ถือว่าเป็นทางวัดถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับญาติโยม
อืม
นะเพราะว่า การ ศึกษาเป็น เอ่อเราต้องการให้เด็กๆได้มีความรักและผูกพันกับความเป็นไทย ให้เขาพูดภาษาไทยได้หรืออย่างน้อยให้ฟังรู้เรื่อง ในสิ่งที่จำเป็น
อืม
อ่า
ยิ่งยิ่งมาอยู่ในต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
แล้วก็เห็นว่านอกจากภาษาแล้วก็สอนเรื่องอ่า
อ่า
นาฏศิลป์ดนตรี
ตอนเช้าเรามีนาฏศิลป์ดนตรีสอนตอนเช้า
ค่ะ
อ่า
เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
เปาครับผม
ชื่อจริง ชื่อจริงมีชื่อจริงไหม เด็กชาย เด็กชาย
เด็กชาย
อ่า
ป้ายมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
อ่าชื่อภาษาอังกฤษปะ What's your name อ่ะ
Well
วอล
อ่าโอ้โหพอออกเสียงภาษาอังกฤษนี่แบบถ้าออกเสียงเป็นชื่อชื่อตัวเองเป็นภาษาไทย
ชอบเรียนภาษาไทยไหมครับ
อ่า ตอนนี้หนูพูดอะไรได้บ้างแล้วครับผม ภาษาไทยอ่ะฮะ อ่ะ ภาษาไทยพูดว่าอะไรบ้าง กินข้าว
ข้าวครับ
ชอบกินอะไร
ชอบกินหมู
หมู อ่า
โรงเรียนสอนพระพุทธศาสนาวัดไทยใน แอล เอ นั้นก่อตั้งขึ้นมากว่า สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็มีการสอนลูกหลานของคนไทยมาเป็นจำนวนมากแล้ว พวกเขาเหล่านี้เกิดมาเป็นเด็กอเมริกันนะคะ เป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าก็มีเชื้อชาติไทย ก็ถือว่าพวกเขาก็ได้มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้ภาษาไทย และเรียนรู้ความเป็นไทยจากที่นี่ค่ะ นี่คือ The Reporters in America สนับสนุนการเดินทางโดยสายการบิน EVAAIR ฐปณีย์ เอียดศรีชัยรายงาน